สวัสดีครับ อ้าว พามาเบิ่งเวทีก่อนพี่น้อง ตั้งแล้วครับ ตั้งเวทีแล้วอยู่ที่วัดนะครับ ที่เราจะทำการแสดงมื้อแลงนะครับ ทีมงานเฮาตั้งเวทีแล้ว โอ้ย มื้อเช้านี่มาเห็นอันเต็นท์โรงทานเพิ่นบักหลาย แต่มาตอนนี้หายไปแล้วเต็นท์โรงทาน แสดงว่าเพิ่นเก็บแล้วครับ นี่นะครับ นี่ครับ เวทีของเราตั้งแล้วเด้อ สดๆ นะตอนนี้นะครับ ว่าสิไลฟ์สดมันไลฟ์บ่ได้พี่น้อง ย้านโทรศัพท์มันฮ้อนโพด ก็เลยถ่ายคลิปเอานะครับ ตอนนี้ทีมงานเฮากำลังลงเวทีนะครับ ขึ้นฉากนะครับ กำลังตั้งโครงเหล็ก ตั้งตู้ลำโพงนะครับเนาะ เวลาประมาณตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 นะครับ อ้าว คือมาจองสาดไว้แต่เช้าแต่เว็นแท้เนาะ นี่เนาะ ยังแดดๆ อยู่นี่ ผู้สาวมาจองสาดไว้แต่เว็นแท้ จองไว้หน้ารถพร้อม โอ้ย เอารูปมาติดพร้อม ย้านคนบ่ฮู้พะนะ เอาติดไว้ละ รูปผู้ใด รูปเจ้าของบ่นั่น รูปเอื้อย อ๋อ เอาจองไว้ จองไว้ จักหน่อยรถใหญ่เพิ่นออกกะจั่งมานั่ง ผู้สาวทางหนองคาย และอาจารย์โรเบิร์ต สวัสดีครับ เวทีก็ตั้งแล้ว ได้อีหล่าน้อยเพิ่นจองที่ไปก่อนว่าซั่น จองสาดไว้แต่เว็นแน่ นี่ครับ รถทีมงานเราวันนี้มาครบหมดแล้วนะครับ กำลังลงเวทีนะครับ ส่วนเครื่องเสียงนั้นก็กำลังลงทีหลังนะครับ ลงเวทีก่อนเนาะ โอ้ พี่ลงแล้วครับ ตู้เบียดลงเรียบร้อยแล้วฟังนี่ ปาดมาแดดคักแท้มื้อนี้ ฮ้อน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 นะครับ ตั้งนี่ตู้เบียดลงแล้วครับ ตั้งนี่ โทรศัพท์ก็ฮ้อนหลาย เออโธ่ พี่ ทางข้างทางพี่ก็ โอ้ มีร้านค้าพร้อม ร้านค้าเรือใดเนาะทางนี้เนาะ บัดนี้คือหลายแท้บัดนี้ ปาด ร้านค้าลามมาฮอดทางหลังเวทีหมอลำเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เฮาสิอยู่จั่งใดล่ะหมอลำ ร้านค้าหลาย มีคือเป็นตาแคบคักแท้บัดนี้ เป็นตาแคบคักแท้บัดนี้ หลังเวทีมีหนองน้ำด้วย มีศาลาพร้อม แต่ว่าเฮาสิไปอยู่หม่องใดล่ะหมอลำบัดนี้ คือเป็นสีแคบๆ บัดมาทางนี้พี่น้อง มาเบิ่งทางหลังเป็นสีแคบๆ เลยครับบัดนี้ เนี่ย โอ้ย ฮ้อนขนาดเลยโทรศัพท์ตอนนี้ โทรศัพท์ร้อนมากเลย มองไม่เห็นหุงเลย มืดตื้อๆ เลยนะครับ ทำไมมันร้อนอย่างนี้ ขนาดบ่ได้ไลฟ์สดเลยนี่ แค่ที่ถ่ายคลิปซื่อๆ พี่น้อง ยังฮ้อนปานนี้ ถ้าไลฟ์สดมันจะร้อนขนาดไหนนี่ โอ้ย อุณหภูมิ แน่ คือว่าไปเล่นน้ำเขื่อน โทรศัพท์ข้อยเห็นหุงบ่ก่อนเดี๋ยวนี้ มันคือมืดคักแท้ โอ้ เห็นอยู่ดอกเว้ย เอา มาแล้ว มีหลังเวทีเฮาบ่นี่ คือเป็นสีแคบๆ แต่ยาย ร้านค้าแม่นเต็มทีบอยู่บัดนี้ เนาะ ร้านค้าหลาย ทางหลังจะข้างเลยบัดนี้ รถทีมงานหมอลำบ่มีหม่องสิอยู่คือกันละบัดนี้ เอา มาลุ้นกันเบิ่งค่ำนี้สิอยู่กันจั่งใด ฮ้อนแดด ฮ้อนแดดพี่น้อง ฮ้อนแดดหลาย จักหน่อยเพิ่นสิแห่พระเวสเข้าเมืองว่าซั่น ได้ยินว่า นะครับ แต่ว่าตอนนี้โทรศัพท์ข่อยคือฮ้อนคักแท้ <laughs> มันจะเห็นหุงกันไหมเนี่ย โอ้ย อยู่ใต้ล่างเวทีเย็นกว่าเด้อนี่ อากาศเปลี่ยนเลย ย่างเข้ามาใต้ล่างเวทีอากาศเปลี่ยนเลยครับพี่น้อง เย็นดี เป็นตานอนหลับแซ่บดี นี่ อยู่ทางหลังนี่เย็นดีกว่าอยู่ใต้ล่าง มาหาเบิ่งหม่องเอารถมาจอดใส่ซะนี่พี่น้อง มันจั่งสิเอาเข้ามาได้นะครับ ใต้ล่างเวทีได้นี่ เย็นดีขนาดเลยพี่น้อง เย็นดี เย็นดี ใต้ล่างเวที มาหยังคือได้อยู่หม่องเย็นแท้
เย็น
หมู่นั้นไปนอนตากแดดอยู่บนฮ้อนฮ้อน
เอ้า ข้อยก็ง่าย
แดดไล่สามเทื่อแล้ว
หม่องหั้นมันเย็นอยู่ ว่าซั่นนี่ว่าสิ บ่ เอาของลงมาปูสาดลงนี่
จ้า จ้า
ทีแรกก็บ่ฮ้อน เทิงๆ นี่บ่ฮ้อนค่ะ แต่ว่าเบิ่งพื้น
เออ แม่นอยู่นี่ เขามานี่เย็นซ่วยเลยบาดนึงอยู่นี่
เย็นแต่ว่านี่
อ๋อ พื้นมันปูน
มันพื้นปูน มัน
จ้า จ้า จ้า
ก็คิดซะว่าจะ
จะอยู่กำ
ออกลูกมื้อเช้า
คิดว่าเจ้าของออกลูกเนาะ
บ่คิดแต่มันออกแล้วมื้อเช้า
ออกแล้ว
ออกแล้ว
เหลืองบ่
บ่ ก็บ่แม่นลูกพระลูกเณรเนาะ
หัวแข็งบ่
ฮะ
หัวแข็งบ่ลูกอะ
บ่เด้ ก็หัวดี
เละ เละติ
หัวดี
เป็ดเลยบ่
หัวดีคือหยัง หัวแฮนๆ
เฮ้ยเนาะ เอา โอเค โอเค หยอกยายเจ้ยแล้วพี่น้อง เออ ล่าสุดหยอกยายเจ้ยแล้ว ไม่ยัง อิหยังนั่น สัญญาอิหยังนั่น
เอ้า เขาเจ้าสิมาเอาไปเป็นนางเอก
โอ้ เอาบทมาให้พร้อม
มีทั้งบทโศก
โอ้ ปัดโธ่ เอาไปนางเอก เรื่องหยังล่ะ
ฮะ
เรื่องหยัง
ข่มขืนได้ไหมคะ
ว้าย นึกว่าข้าเรื่องข่มขืนนี่ดี ผู้นั้นก็ไปนำนี่ ไปเป็นนางเอกเลยนี่ สวัสดีค่ะ
นางเอกพยาบาล
เอาไป เอาของพยาบาล
นางเอก
เออ นั่น
ต้อยของเพิ่นมา
เห็นไหมน่ะ มีบทนางเอกมาให้ยายเจ้ยไปเล่น สำหรับหนังเรื่องนี้ฆ่าแล้วลืมข่มขืน
ข่มขืนแล้วลืมฆ่า
โอ้ ท่องบทแล้วเว้ยบาดนี่ สองนางเอก เจ้ยกับคิวซี่ เป็นไง คือปะ อ่านบทแล้วคือไหม เป็นรับไหม เป็นตารับไหม
อย่าไปอ่านให้เขาได้ยินนะ
เออ อย่าไปอ่านให้เขาได้ยินนะ เขาจะรู้ก่อนนะ เออ
ผมไม่เจ้ยจะไปร้องเพลง
เขาจะเป็นนางเอก
เอาตามสบาย
โอ้ ตามสบายว่าซั่นวะ <laughs> โอ้ แดดหลายพี่น้องเอ้ย บ่มีหม่องสิอยู่ แต่อยู่ใต้ล่างฮ้านน่ะเย็นซวยๆ อยู่ครับเนี่ย หาหม่องเอารถเข้ามาได้บาดนี่ เฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี่ ทางเอารถเข้ามาข่อยคือเป็นสีแคบๆ แท้บ่นี่ สิได้จอดทางนอกอีกบ่ เมื่อคืนนี่กัน อุ้ย คนหลาย ข้างหลังนี่มันมีที่เอารถมาบ่ ทางหลังนี่เนาะ อันนี้เป็นกุฏิปู่เพิ่นเนาะ โอ้ มันต้องอ้อมหลังมาพี้นะครับพี่น้อง พี้ประตูโขงทางหนึ่งอยู่พี้ เพราะฉะนั้นรถเฮาต้องเอามาจอดทางพี้ กะซั้นบ่มีหม่องจอด มีทางเดียวครับพี่น้อง แต่ว่าสิเต็มกันเบิดอยู่พี้ละรถหมอลำเฮา เพราะว่าจุดเดียวเท่านั้นที่เข้ามาแล้วก็อยู่หลังเวทีนะครับ เพราะทางนี้ก็แม่ค้าเพิ่นอ้อมสังกะสี เฮาก็สิอ้อมมาใส่รถหกล้อคันนี้ แล้วก็อ้อมหลังเวทีมานี่นะครับ ทางหลังก็สิว่าแคบอีกอยู่ดอกมื้อนี้ เอา จวดจาด จวดจาด แน่ ผู้สาวปูสาดไปแล้ว ผู้สาวปูสาดไปแล้ว ผู้สาวปูสาด มาจองไว้แต่ก่อนหมู่เลย
ที่สองแผ่น สองแผ่น
โอ้ แดด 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 พี่น้อง แดด โทรศัพท์แนมบ่เห็นเอาหน้าจอได้ ถ่ายไปซื่อๆ ได้เด้อ <laughs> หน้าจอก็แนมบ่เห็นพี่น้อง มันแดดหลาย มันมืด มันเบลอ ย่านมันตัดกระพ้องกัน แต่ไลฟ์สดก็สิไลฟ์บ่ได้ดอก ตัวนี้ฮ้อนแฮงนะครับ อุ้ย จักรยานออกแล้ว จักรยานออกแล้ว ว่าซั่นเพิ่นว่า นี่เด้ จูงเมือแล้วนี่ ปาด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใช่แอดดี้ผีเจาะปากปะ
โอ้ อันนี้จารย์หลอยครับ
จารย์หลอย
โอ้ แอดดี้หน้าจังสีบ่ค่ะ <laughs> เออ เอาว่ากันไป ได้จักรยานใหม่ครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันฮ้อนแดดหลาย โทรศัพท์ข่อยสิระเบิดแล้วนะครับ ไลฟ์สดบ่ได้ดอกนะครับ ได้แต่ถ่ายคลิปเอามื้อนี้ แล้วค่ำๆ พุ้นล่ะจังสิไลฟ์เนาะ มันไม่มีร่มนะครับ โทรศัพท์มันกลัวมันจะระเบิดนะครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ เอาเบิ่งบรรยากาศหน้างานครับพี่น้อง